สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะก็พบกับช่องอ Muay X Channel นะคะ วันนี้ก็จะพามาเที่ยวที่ถนนคนเดินเพชรบุรีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ถนนคนเดินเพชรบุรีแล้วนะคะ เสียงดนตรีก็จะดังนิดนึงนะ ตอนนี้มีเวทีร้องเพลงด้วย เดี๋ยวเราจะพามาเดินชมถนนคนเดินที่นี่กัน มีสิงโตด้วย อะ มีสิงโตด้วย โมเดลร้านนี้น่ารักมากเลย คนเต็มเลยดูดิ ชาไทยหนึ่งแก้วค่ะ ไม่ใส่ไข่มุกได้ไหม
ผมผิดเองครับ ฮะ
ทำไมเธอใส่หลอดเฉียงด้านเนี้ย
นั่นแหละผิด
โอ้ย มาสลับก่อน เมื่อกี้ซื้อชาไทยมาแก้วหนึ่งยี่สิบบาท อืม อร่อยไหม เอออร่อยเดียว
ยี่สิบบาท
เมื่อยเหรอ
เดินมา
อ่า ตรงนี้เขามีเก้าอี้ให้นั่งพักด้วยปกติถนนเส้นนี้มันเป็นเส้นวันเวนะ เรียกถนนอะไรนะ
พาณิชย์เจริญ
พาณิชย์เจริญ
อันนี้เขาก็จะเรียกตลาดพาณิชย์เจริญเปิดหมวก
อร่อย
นะอร่อยไหม
ยี่สิบบาท สดชื่นอะ สองกิโลเหรอ
ประมาณสองกิโล ระยะเดินนี่นะจากจากปากเข้า
รอบเดียวหรือว่ากลับด้วย
รอบเดียวนี่ประมาณสองโล
รอบเดียวสองโลเองเหรอ
อืมนี่เนี่ยไปกลับก็ประมาณสี่
ร้านนี้ขายตุ๊กตาเยอะมากเลยอ่ะ ทำไมมันไม่หดหดเหมือนอันนี้วะนี่นี่อันนี้
อันนี้
สีน้ำเงิน
ได
สีม่วง
เขาเรียกอะไรวะม้าโพนี่
วันนี้เต็มบ้านแล้วนะตุ๊กตา
มันมีชื่ออยู่
น่ารัก ถ้าฉันขี่ว่าพังแล้วอะ
แหม
ทำจากไม้ด้วย เราก็อยู่ในระหว่างเดินกลับนะเพราะว่ามันมีเส้นเดียว เราก็ต้องเดินกลับเส้นเดิมนี่แหละ
ไม่เคยเล่นหนังกะลุงไหม
นี่นี่นี่หนังตะลุง
ทำไมไปเชิดเองไหม
ไม่เอาเชิดไม่เป็น
เนี่ย นี่เดี๋ยวทำให้ดู
บ้า อันนี้ขากลับเรา จื้อดื้อ จะส่งเข้าประกวดร้องเพลง
โตโนดครับอ๋อคนกินเบียร์
มีหรอ
เนี่ย
ตะโนดคาบหรอ
เป็นไงวะ
มะนาวน้ำผึ้งโซดา
อ๋อไม่ใช่เบียร์เว้ย
ไอ้นี่มันเห็นรองเท้าไม่ได้ ดู
รีบจุก
ไม่ได้เลย รองเท้าเต็มบ้านไม่ได้ไม่ได้
รู้ป่ะ
ทำไมเรียกว่าหน้าตั้งอ่ะ
พอเปิดมาแล้วมันจะร้อนไง เนี่ยพอเปิดอ่ะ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 จะเปิดพอเปิด
อ่ะได้ได้ได้เฮ้ย
ร้อนอันนี้
เรารู้แล้ว
นี่ไงพอเปิดเนี่ย
พี่พี่เปิดพี่เปิด
เนี่ยเปิด
พี่เปิดพี่เปิดเอ้ย <laughs> ผมต้องตั้งด้วยว่ะผมต้องตั้งเลย
อันเนี้ย
ที่มาของชื่อ
ใช่หน้าตั้ง
สรุปใครเป็นคนตั้ง
ไม่เนี่ยก็เขาบอกขนมหน้าตั้งอ่ะ ทำไมเรียกหน้าตั้ง
เปิดเปิดฝา ห่วย
<laughs> โอ้นี่บ้านเก่ามาก
บ้านบ้านนี้เหมาะกับแบบทำอะไรนะบ้านผีสิง <laughs> ในนั้นมีอะไร
อ๋อตามล่าท้าผีอะไรพวกนี้
โอ้ เออบ้านผีสิงนี่แหละ ถ้ามีผีจริงๆก็คือใช้ผีให้เป็นประโยชน์ก็คือช่วยทำมาหากินกันหลอก หลอกลูกค้าอะไรอย่างนี้เออ ผีอยู่จะได้มีประโยชน์ เออแต่บ้านนี้
น่ากลัว
หลอนดิ อันนี้เกมโคตรเด็กเลยนี่นี่เกมเกมลูกเต่างูเรื่อยๆนะ เห็นปะสมัยเด็กๆเราอะ
งูตกบันได
นี่ไง
แล้วก็เป็นหมักฮอตในอันเดียวกันค่ะยี่สิบบาทเองค่ะพี่
เฮ้ย โอ้ยนี่นี่ลูกโอ้ลูกเต่าเล็กน่ารัก
นี่ไง งูเต่า
เดี๋ยวเรามากินขนมหน้าตั้งที่ซื้อไปเมื่อกี้นะ เจอเก้าอี้ว่างพอดีเลยนี่นี่ ไปลองกินดูก่อนเฮ้ย
มันมีสองไส้หน้ากุ้งกับหน้าหัวผักกาด จะหวานหวาน
ไม่ได้หวานมาก อืมอร่อย มันต้องกินกับพริกเหรอ
กัด ลองเผ็ดนะ
กลัวที่ไหนกินว่าอือหือ
ใช่ไหม
อือหือไม่บอก
อ่ะเอาผักแก้มผักแก้มผักแก้มผักชีแก้ม
ใส่พริกไหมอ่ะ
เป็นไงครับ เหมือนระเบิดไหม
เผ็ดพริกอ่ะ
อืม
นะพริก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  พริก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 
อืม
โอ้โหกินหมดก้านเลย
อืมพริกเผ็ดครับ
เขาข้าวเกรียบปากหม้อแต่ว่า ต่างกันตรงไหนวะ
ที่นี่เขาเรียกหน้าตั้ง
อ๋อที่นี่เขาเรียกว่าขนมหน้าตั้งแต่ความจริงก็คือ
ใช่ ข้าวเกรี๊ยวปากหม้อ
ข้าวเกรียบปากหม้อ
ซื้อเข้ามายี่สิบเอาผักเข้ามาสามสิบ
เปล่าแถมให้อีกสองชิ้นกินอิ่มเลย
จัดการเองกินได้ไปซะ อืมอันเนี้ย แน่นอน โอ๊ย ผักชีกินมา
อืม
ไดรูทไดรูท
เผ็ดไม่เผ็ดดูเหงื่อ
อันนี้ด้วยครับ
หิวอยากกินเส้น ยำมะเขือเหรอ
ใช่ค่ะยำมะเขือร้อนๆเลยนะจ๊ะ
เอานี่อันนี้ นี่เรากิน ก๋วยเตี๋ยวที่ซื้อมาเมื่อกี้นะ อันนี้เป็นมะเขือเผา โอ้ยังร้อนอยู่เลยอะคือเหรอ มือถือ ยังร้อนยังร้อนอยู่ เดี๋ยวดูดิว่ามันจะอร่อยไหม ต้องเป่าก่อนไหมวะ อือหืออืมน้ำยำอร่อย อืม
ใจคนชอบกินมะเขือ
อันนี้ก็คือถนนคนเดินอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะคะ เราก็เดินเรียบร้อยแล้ว ที่นี่จะมีทุกวันเสาร์เท่านั้นนะคะ ของสัปดาห์ เส้นอะไรนะ
ถนนพาณิชย์เจริญ
ถนนถนนพาณิชย์เจริญซึ่งมันเป็นถนนวันเวย์แล้วก็ก็ปิดปิดตอนเย็นอันเนี้ย ใครที่ชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กับช่อง Muay X ด้วยนะคะ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นฝากติดตามชมได้เลยจ้า